โรคภูมิแพ้ในเด็กคืออะไรทำไมเด็กถึงเป็นกันเยอะในยุคนี้นะครับ ก็โรคภูมิแพ้เนี่ยมีอาการในหลาย ๆ ระบบ เนาะที่เจอบ่อยๆ ผมขอลองพูดเป็นเรื่องอากาศ ไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้จมูกโรคหอบหืด หรือว่าอาหารเป็นภาวะแพ้อาหาร หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือที่ เป็นโรคภูมิแพ้ผิวหนังที่เป็นผื่นแห้งๆสักๆคันๆเจอกันบ่อยตั้งแต่เล็ก ๆ เลยครับ แล้วก็ที่ว่าเจอกันบ่อยในยุคนี้เพราะอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอากาศ จะเห็นว่าพวกมลภาวะต่างๆ เรื่องฝุ่นในบางฤดูค่าก็จะขึ้นไปสูง บางฤดูค่าน้อย ก็อาจจะเจอได้ทำให้โรคเนี่ยเป็นมากขึ้น โรคกำเริบขึ้นมา พูดถึงโรคภูมิแพ้จมูกในเด็กนะครับ ว่ามีอาการยังไง ก็ขั้นแรกเลยว่าเอ๊ะคุณพ่อคุณแม่คิดว่าลูกเราเป็นภูมิแพ้จมูกหรือเปล่า ทำไมมีอาการคัดจมูก จามน้ำมูก เป็นหายมาเป็นเดือนเป็นปีไม่หายสักที ไข้ก็ไม่มีไอก็ไม่มีบางทีก็มีเรื่องน้ำมูก หรือเด็กบางคนก็กระแอมอยู่ในคอ เป็นอยู่ตลอดเลยไม่หายอันนี้ก็ดูเป็นเข้าข่ายของโรคภูมิแพ้จมูก บางทีน้ำมูกเนี่ยไม่ได้ไหลออกมาข้างหน้าให้เราเห็น แต่ว่าพอไหลลงไปในคอข้างหลัง ถ้าหมอตรวจเนี่ยจะเห็นเลยว่าผนังคอด้านหลังเนี่ยจะมีเหมือน ตุ่มๆจุดๆที่เป็นระคายเคืองที่มีน้ำมูกไหลลงคอ ครับอาการแพ้อาหารในเด็กเนี่ยผมก็อยากจะเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่าอาการแพ้อาหารในเด็กเนี่ยมันได้หลายแบบ อย่างแรกที่มักจะเจอบ่อยๆเนี่ยอาการเบื้องต้นคือกินอาหารเข้าไปภายในประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงเนี่ยมีผื่นลมพิษขึ้น คือแบบกินอาหารเข้าไปเสร็จมีผื่นนูนๆแดงๆคันๆตามตัว ไม่ว่าจะเป็นรอบปาก ตามหน้า ตามตัวตามท้องแขนขาแบบคันเยอะมากๆเลย อาการแพ้อาหารแบบที่ 2 คือเด็กที่เป็นผื่นแห้งๆสักๆผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง เป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ รักษาในเบื้องต้นยาทาแล้วยังไม่ดีขึ้น แล้วก็ไม่หายสักทีมาดูเรื่องแพ้อาหารแล้วเจอว่าสาเหตุเนี่ยมาจากแพ้อาหารทำให้ผื่นแห้งๆสักๆคันๆเนี่ยไม่หายสักทีอันนี้คือแบบที่ 2 ส่วนแบบที่3เนี่ยอันนี้เจอได้น้อยแต่ว่ารุนแรงคือ เวลาลูกเราเนี่ยกินอาหารเข้าไป หรือ ไม่ว่าจะเป็นนมหรืออาหารที่เป็นอาหารที่แข็งๆต่างๆที่ต้องเคี้ยว กินเข้าไปเสร็จแล้ว ภายในประมาณไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยก็จะอ้วกออกมาอ้วกออกมาอ้วกออกมาเยอะมากๆหรือว่าอาจจะมีถ่ายเหลวหนักมากๆจนกระทั่งต้องไปโรงพยาบาลเลยการดูแลเด็กที่แพ้อาหารนะครับขอพูดในชนิดที่แพ้อาหารแล้วก็เกิดผื่นนูนแดงคันหรือว่าเกิดอาการแพ้รุนแรงก่อน ลำดับแรกเลยก็คือต้องเลี่ยงอาหารที่แพ้เพื่อที่จะได้ไม่เกิดอาการ แล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยก็จะมีการเจาะเลือดติดตามดูว่าค่าแพ้อาหารลดลงหรือยัง เราสามารถทดสอบสามารถให้กินได้หรือยัง หรือว่าถ้าเกิดว่ายังแพ้อยู่ เรามีทางเลือกวิธีการรักษายังไงได้บ้างครับ แล้วก็การพกยา คนที่เป็นแพ้รุนแรงบางทีจะมียาฉุกเฉินติดตัว แพ้รุนแรง เช่น นอกจากผื่นแล้วมีการหายใจเหนื่อยแน่นอกหายใจไม่ออก หรือว่าปวดท้องอาเจียนร่วมด้วย ยาฉุกเฉินที่เป็นยาฉีดที่หน้าขาที่พกติดตัวเนี่ยก็ต้องพกเอาไว้ นอกจากดูแลน้องให้อาการดีขึ้นแล้วปลอดภัยแล้วเนี่ยผมคิดว่าการดูแลให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจเนี่ยก็เป็นเป้าหมายของเราด้วยครับ ถ้าเกิดว่าสงสัยว่า ลูกหลานของเราเนี่ยแพ้อาหารควรทำยังไง แล้วก็สามารถตรวจด้วยวิธีไหนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอาการต่างๆที่ได้เล่าไปแล้วเนี่ยแล้วอยากจะมาตรวจดูเพื่อยืนยันว่าแพ้จริงหรือเปล่า เรามีหลายวิธี เริ่มจากวิธีแรกนะครับ ก็จะสะกิดผิว สะกิดผิวก็แบ่งเป็นสะกิดผิวด้วยน้ำยาว่าอาหารต่างๆนะครับ ว่าแป้งสาลี่ไข่นมวัว กุ้งหอยปูปลาต่างๆ ว่าแพ้หรือเปล่า หรือว่าบางชนิดที่เป็นอาหารที่ไม่ได้พบบ่อย ก็สามารถสะกิดอาหารก่อน แล้วก็เอามาสะกิดที่ผิวหนัง ก็สามารถดูได้เหมือนกัน หรือว่าบางคนบอกว่าโอเค ไม่อยากสะกิดไหนๆจะมีเจาะเลือดตรวจอย่างอื่นอยู่แล้ว หรือไม่สบายอย่างอื่นอยู่แล้ว เจาะตรวจภูมิแพ้ไปด้วยเลยได้ไหม ก็เจาะได้เลย ก็สามารถตรวจได้จะได้รู้เร็วแล้วก็เลี่ยงให้ถูกจุด ในบางกรณีเนี่ยการตรวจการแพ้อาหารด้วยวิธีการรับประทาน หรือว่าเรียกว่า oral food challenge test เนี่ยก็สามารถทำได้ ในการทำ oral food challenge test เนี่ยก็สามารถทำได้โดยยืนยันว่าเอ๊ะบางทีแพ้จริงหรือเปล่า เคยกินแล้วคุณแม่เห็นว่าอุ้ยผื่นขึ้นอะไรชัดเลยนะ หรือว่าเอ๊ะผื่นมันก็ดูแดงๆคันๆนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าแพ้จริงไหมมาเจาะเลือดเสร็จเอ้าผลเลือดไม่ขึ้นนี่ แต่ว่าตอนนั้นคุณแม่คิดว่าผื่นขึ้นนะ คราวนี้เราก็มาดูแลมาทดสอบให้รู้กันไปเลยว่าสรุปแพ้จริงไหมก็คือมากินที่โรงพยาบาล คุณแม่เตรียมอาหารมา ภายใต้การดูแลของหมอของพยาบาล แล้วก็ทดสอบแล้วก็ดูผลกันมาเช้าเย็นกลับรู้ได้เลยครับว่าแพ้หรือเปล่า หรือว่าบางคนอาจจะขอยกตัวอย่างแพ้ไข่ อายุตั้งแต่ 6 เดือนกินไข่มีอาการ1ขวบ 2 ขวบก็ยังมีอาการอยู่ 3 ขวบ 4 ขวบ เอ๊ะบางทีไปเผลอกินไข่ ก็ดีขึ้นนะ ดูไม่มีอาการแล้ว คุณแม่ก็อยากรู้ว่าลูกกินไข่ได้หรือยัง ก็สามารถมาทำทดสอบ แพ้อาหารด้วยที่รับประทาน Oral Food Challenge Test ว่าสามารถกินได้แล้วปลดล็อกประวัติสบายใจกลับไปกินได้ครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยในบางโรคขอยกตัวอย่างโรคหอบหืดครับถ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นโรคหอบหืดเนี่ยโอกาสที่ลูกจะเป็นโรคหอบหืดเนี่ยมีเยอะเลย และยิ่งถ้าเกิดว่าเราต้องดูที่ลูกเป็นหลักว่าถ้าลูกมีอาการ ของอยากจะพูดถึงโรคหอบหืดว่าถ้าลูกต้องไปพ่นยาบ่อยๆ ตามโรงพยาบาลหรือคลินิก หรือว่าเล่นกีฬาแล้วก็หอบแน่นหน้าอกต้องหยุดก่อนเพื่อน อันเนี้ยก็อยากจะให้ดูว่าลูกเนี่ยได้รับการรักษาที่ถูกต้องหรือยัง มียาสูตรทางปากที่ใช้ต่อเนื่องเป็นประจำหรือยัง เพราะว่าบางทีรักษาตามอาการเป็นครั้งๆแล้วหายไป แต่ว่ากลไกการอักเสบของหลอดลมที่เป็นกลไกของโรคหอบหืดเนี่ย ยังไม่ได้รับการดูแลที่เหมาะสมทำให้บางทีเนี่ย โตไปเรื่อยๆ หรือไปเป็นผู้ใหญ่เนี่ยอาการเนี่ยกลายเป็นว่ายิ่งแย่ลงครับไม่ได้รักษาแต่เนิ่นๆครับซึ่งเสียโอกาสนั้นไป ถ้ารู้แล้วว่า แพ้อะไรยกตัวอย่าง ลำดับแรกไรฝุ่นไรฝุ่นเนี่ย ตัวเล็กมากๆ มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ต้องมองด้วยกล้องจุลทรรศน์ครับ ซึ่งอยู่ในพวกฟูกผ้าปูที่นอน วิธีการแนะนำที่ดูแลได้ผลในการดูแลสิ่งแวดล้อมเริ่มจากที่บ้าน หนึ่งเลย ถ้าเป็นไปได้เลยเนี่ยเราไม่อยากให้ไรฝุ่นมาเจอกับน้อง น้องจะได้ไม่เกิดอาการ สิ่งที่กระตุ้นที่จะทำให้ผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยเป็นมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่เจอบ่อยๆ ที่อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยได้ทราบก็คือว่าสบู่เด็กที่เป็นชนิดมีน้ำหอม หรือว่าครีมโลชั่นบำรุงผิวที่มีน้ำหอมเนี่ยครับก็จะทำให้ผิวมันระคายเคืองง่าย ถ้าเกิดว่ามาปรึกษามาคุยกันมาเลือกสบู่ที่เหมาะกับเขา แล้วก็ ครีมโลชั่นต่างๆ ที่เหมาะกับเขาโรคนี้ก็ถึงแม้ว่ามันจะดูโอ้เป็นหนักดูน่ากลัว แต่ว่ารักษาได้ง่ายมากครับ ถ้าดูแลผิวดีๆแป๊บเดียวก็หายแล้วก็ผิวสวยเลยครับผื่นภูมิแพ้ผิวหนังสามารถรักษาให้หายขาดได้ครับ ผิวก็กลับมาเนียนสวยปกติได้เลยครับ ด้วยการดูแลผิวอย่างสม่ำเสมอ หลายคนครับก็หายขาดก่อนเป็นผู้ใหญ่ มีน้อยคนมากที่จะแบบเป็นตั้งแต่เด็ก แล้วก็เป็นผื่นแบบนี้ต่อเนื่องจนกระทั่งเป็นผู้ใหญ่ครับ การที่จะมาพบแพทย์หมอภูมิแพ้เด็กเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอาการเช่น ภูมิแพ้จมูกคัดคันจามน้ำมูก เหมือนลูกเราเหมือนเป็นหวัดไม่หายสักที หรือเป็นหวัดทีก็เป็นนานจังเลย ก็อยากจะให้มาดูกันมาคุยกันสบายๆครับ ผมก็อยากจะให้ น้องอาการดีขึ้น แล้วก็คุณพ่อคุณแม่สบายใจด้วย หรือภาวะแพ้อาหาร ถ้าเกิดว่าสงสัยไม่แน่ใจ ไม่กล้าให้ลองกินเอง เพราะว่ากลัวจะแพ้รุนแรง หรือว่าแพ้จริงหรือเปล่า ต้องเลี่ยงหรือเปล่า ก็อยากจะให้มาลองคุยกันดู จะได้รักษาน้องให้อาการดีขึ้นด้วย แล้วก็คุณพ่อคุณแม่สบายใจเด็กก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ขอขอบคุณโรงพยาบาลยันฮี โรงพยาบาลเพื่อสุขภาพและความงามอย่างครบวงจร โทร 1723